ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่แม่พี่น้องมาตามแนวทางของปู่เหล็กไหลนะครับวันนี้ปู่เหล็กไหลก็ได้มา ถมนะครับถมโรงครัวนะครับ
ค่ะคือกำลังถมดินนะคะ
ครับกำลังถมดินนะครับเนาะ
ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ
ครับ ตอนนี้ปู่ก็กำลังถมดินสร้างโรงครัวนะครับผม ปู่กำลังถมนะครับปู่เนาะ
เออแม่กำลังถมนี่เขาจะถ้าทำตัวกำลังหินเข้า มันหน้าฝนด้วย
ครับ
ดีน้ำถมได้เนาะ
อืมดีวันนี้ฝนไม่ตกนะปู่เนาะ
ใช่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 เป็นหน้าฝน
ครับ
ลุงว่าเกาพังเนาะค่ะ
โรงครัวเก่าพัง
เออ เออจะได้ขึ้นเสาแล้วผมหินปรับพื้นจะขึ้นเสา
ครับ กี่รถครับปู่เทเนี่ยครับ
ประมาณ สิบกว่ารถนู่นละ
รถรถละเท่าไหร่ครับผม
รถละสี่ร้อยห้าสิบเกียรด้วย
โอ้
สี่ร้อยห้าสิบ
เกตด้วยค่ะ
ค่าหินสี่ร้อยเป็นหน้าฝนไง น้ำมันมันแพง
เพิ่นสิ
ครับผม
น้ำมันมันขึ้นผมก็ขอสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ ค่าดินก็เลยขึ้นน้ำ
แมนแมนแมนน้ำมันน้ำมันขึ้น
ค่ะ
ผมก็เลยขึ้นน้ำก็ได้ค่าแท็กซี่ก็ได้จ่ายเดี๋ยวนี้แหละ
ครับ
สิบสิบกว่าคัน
สิบกว่าคัน
สิบกว่ารถนะปู่เนาะ
ประมาณสิบห้าคันนั่นแหละ
ครับ หิน
ประมาณสิบห้าคัน เดี๋ยวพูดลง
มายำ มือสุดท้าย
ที่บูชานั่นไปปู
ครับ
อื่นก็เป็นโศกเป็นหมาน
จะมาใส่อะไรคุณอาร์ต
โอ้
เอามาเป็นค่าหินค่าดินเท่านี้ละ
บุญน้ำปู
ไอ
จักรจันทร์นั่นน่ะ
ที่ไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ผมจะ
จักรจันทร์เลยไร
จักรจันทร์เลไลนะครับ
ปูจะมาเป็นค่าดินค่าหินนี่ละค่าต่างๆนี่ละ
โอ้ครับผม
โอ้
ไม่เอาไปใช้อะไรให้ลูกหลานรถ
ที่ปูให้บูชาเนาะเป็นค่าหินค่าอัน
โอ้
เออเป็นค่าหินค่าปูน
เฮ็ดโรงครัว
ครับ
ค่าทรายแล้วคุณอาร์ต
คือคือเงินทุกบาททุก
ค่ะ
เนี่ยหลวงปู่ทำให้ดูเลย
สตางค์ นะฮะ ที่บูชาจักรจันทร์เลไลก็จะมา
ลงครัว
สร้างโรงครัวนะครับปู่เนาะ
อ่าอ่า
สร้างโรงครัวค่ะ
ครับ
เอามาทำให้ดูเลย
ค่ะเอาพี่น้องค่ะ
หลวงปู่ทำให้ดูไม่เอาไปใช้อะไร
ครับ
ปูกำลังปลุกเสกอยู่ค่ะสิแล้วแล้วล่ะจองกันเข้ามาเลยค่ะ
กำลังปลูกเสกจะเสร็จแล้ววันนี้เสร็จแล้วได้ไปเรื่อยๆ อ่าได้คาถาด้วย
ครับปู่ก็ปลูกเสกอยู่นะครับเนาะใกล้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จให้อยู่
รถละสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยเก้าเก้า
สี่ไม่ไอไอรถหิน
โอ้หินบ่
หิน
หินสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ สิบรถนะคะ
สิบห้ารถ
สิบห้ารถ
ห้ารถ
สิบห้ารถ
ครับ
อืม เป็นจังไดค่ะปูงวดนี้เลขสิออกมื้ออื่นได้เด้ปูมีฝันดีบ่ค่ะปู
โอ้ยคักปูฝันคักที่ให้ละอัน เอฟ ซี คัก เน้นเลย
บ่ เป็นจังไดค่ะปูคือว่าคัก
มาเพิ่นเขามาบอกแล้วโอ้สิได้โชคลาภก่อนใหญ่ต่อเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
สิได้ ตามของ เอฟ ซี ให้แล้วเนาะย้ำแล้วละแน่นอนแล้ว
ค่ะ
แน่แน่นอนแล้วเนาะย้ำของเก่าเฮาแล้วเนาะ
ย่ำของเก่า
ย้ำของเก่าไว้ย้ำเลย
ครับ
ค่ะฝันดี
อืมฝันดีอยู่เมื่อคืนปู่หลวงปู่ฝันดีอยู่เนาะ
โอ้ครับผม
ย้ำของเก่าเฮา
ครับ
อืม
คือบ่เปลี่ยนแปลง
ฝันดีอยู่ นั่นบ่บ่ต้องเปลี่ยนแปลงมาเลยใส่เลยเพิ่นบอก
ครับ
ใช่ <laughs> เพิ่นมาเข้าฝันแล้ว
ของเอฟ ซีเขามาบอกแล้วบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ว่าเพิ่นดี
โอ้อันนี้
เอฟ ซีก็โทรหา
เยอะ
<coughs> จนสายไหมแล้วปู่
ปู่จะบ่ได้พักเนาะปลุกเสกอยู่ก็ได้แล้วเขาสลายเพิ่นเกียรติหินเนาะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะค่ะเพิ่นจะเก็บหิน
แล้วเข้าเข้าเข้าสลางใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
นะคะเด้อ
เพิ่นเกียรติหนังในเพิ่นบนจักรยานเฮา
เกียรติหิน ครับ
ปู่เพิ่นจะลงแผ่นทองก่อนเนาะค่ะเนาะ
โอ้โหจักรจันทร์จักรจันทร์
จันเลไล
จักรจันทร์เล่ไล่นะครับ
ค่ะของหายากนะคะสัวสิได้มาเป็นของวัตถุมงคลนี่ก็ความเชื่อคุณค่าทางจิตใจค่ะท่านผู้ชมคอยจับโอ้ปอ
อืม โอ้ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะฮะ
หลุดของเพิ่นเด้
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ค่ะ สำหรับผู้จองมากำลังเตรียมสิแพ็คนะคะปู่เพิ่นสวดอีกมื้อืนี้ค่ะ
อ ม ครับ
ช่องแอดมินนี่แหละค่ะ
บ่อืม
ปู่เพิ่นให้ ไม่ใช่ค่ะห้าเก้าเก้าพร้อมส่งคู่หนึ่งนะคะ
คู่หนึ่ง
มีจำนวนจำกัดนะคะเหล็กไหลก็มีซ้ำโอ้ยบ่แม่นเหล็กไหลขออภัยอัน
ครับ <laughs> จักรจันทร์เลไล
อิหยังก็จักจั่นเล่ไล่ค่ะคือว่ามีเท่านี้ค่ะหมดแล้วเบิดเลยนะคะ
ครับ ห้าเก้าเก้าพร้อมส่ง
คู่หนึ่งนะคะ
คู่หนึ่งนะครับผมมี
ค่ะคู่หนึ่งคือมีซ้ำนี่เบิดแล้วเบิดเลยค่ะ
แค่นี้ป่ะ
เพื่อปู่เพิ่นหางบสร้างโรงครัวเท่านั้นนะคะ
ครับเอา
ค่ะสิมาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับ
คือว่าเพิ่นกะมีมาสองรอบเนาะรอบต่องวดจุดธูปได้ศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เก้าค่ะส่วนถ่ายเงินน่ะสามหนึ่งแปด
ครับ
รอบที่สองนี่จะเป็นเลขลับของลูกศิษย์ส่งมาให้ สามหกหกสี่หนึ่งแปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าห้าศูนย์เจ็ดห้าสามค่ะ เอาชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ อันรอบต่องวดกะหาศูนย์เจ็ดหาศูนย์เก้าเลขธูปศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ มีต่องวดกับเลขลับมีสอง แบบนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมมักตัวใดแนวทางก็มีความเสี่ยง ค่ะสำหรับจักรจันทร์เล่ไล่เพิ่นกะหางบในการ
ครับ ถมดินนะฮะ
ถมดินสร้างโรงครัวค่ะตอนนี้ก็
ครับ
มีผู้บูชามาเรื่อยๆนะคะได้สร้างโรงครัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าได้ทำบุญไปนำได้วัตถุมงคลไปนำค่ะท่านผู้ชม
ครับนะครับปู่
ได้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 
อืม
ได้ดี
มีสองสองอันเนาะค่ะปู่
แม่นแม่นแม่นถูกต้องถูกต้องหลานถูกต้อง
จักรจันทร์มีเท่านี้แล้วค่ะปู่
พอได้อยู่ลูกหลานพอได้อยู่
ครับ
เบิดแล้วเบิดเลยเนาะมันหายาก
เออหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
<laughs> มันหายากเนาะค่ะปู่
มันซ้ำนี่ล่ะ มันหายาก
ค่ะ
อืมมันหายาก
เบิดแล้วเบิดเลยมีเท่านี้ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยลูกหลานเด้ออยู่ อ่าอยู่กับอ่าอ่าซ่องเบิกเบิกทรัพย์เด้อกับอ่า
ค่ะ
โอ โอปอเด้อลูกหลาน
ปอค่ะ
ครับ
ติดต่อทางเพิ่นโลดติดต่อทางเพิ่นเลยอย่าให้หลวงปู่อันนั้นดอกหลวงปู่ค่าถมหิน
ค่ะกำลัง
มีที่เฮ็ดจังเดียวหลวงปู่เฮ็ดให้เพิ่นหาเนาะให้
ครับ
สร้างโรงครัว
ให้ปู่ลงให้ปู่เป็นคนเฮ็ด
ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละปู่คนลงมือทำอ่าสร้างโรงครัวเนาะ
ครับ
ห้าปีแล้วเฮาท่านได้มีโรงครัวอยู่ ห้าปีวัดเฮาก็มีโรงครัวนี่ล่ะได้
ห้าปีเนาะค่ะปู่
อปอกับเบิกทรัพย์นาคีเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ลูกหลานเฮาซอยกัน เอานี่ล่ะ
จักรจันทร์เลไล
อ่าจักรจันทร์เล่ไล่
ครับผม
เดี๋ยวเตรียมกล้องแพ็คให้ลูกหลานเด้อติดต่อทางอปอเพิ่น
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ค่ะ
ได้ได้ได้
ค่ะก็ถือว่าได้บุญไปนำค่ะก็ได้วัตถุมงคลค่ะ
คือว่าทำบุญสร้างสร้างโรงครัวเนาะ
แม่น
ครับ
สร้างโรงครัวก่อนซอยหลวงปู่โรงครัวเฮาบ่มี
ค่ะ ค่ะปู่
อย่าว่าเป็นการบูชาเท่าเป็นการสร้างโรงครัวร่วมกัน
ค่ะ ร่วมสร้างโรงครัวเนาะค่ะเนาะคือว่าจักจั่นนี่ก็จะเอาไปสร้างโรงครัวล่ะค่ะท่านผู้ชม
เออ นั่นแหละ
ถือว่าเป็นวัตถุมงคลจากปู่
อืม
ค่ะ ผู้ใดที่ร่วมสร้างโรงครัวก็สิได้จักจั่นเลไลไปเนาะค่ะเนาะ
ถือว่าหินรถนึงนี่ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
หินรถนึงดี
สี่หกสามสี่แปด
ปอปอ
ครับผม
สี่ห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
น้ำน้ำมันมันแพง
น้ำมันแพงครับปู่
เออหินเขาได้ขึ้น
<laughs> ครับก็เตรียมกล่องแพ็คนะครับเนาะ ครับ
เอาตกมันๆกันทุกท่านเด้อ
นี่เราก็ได้เดินทางมาหาปู่นะครับ เพื่อจะมา ดูนะครับ เอาหินเข้าโรงครัวนะฮะ หลังจากที่ปู่บอกว่าให้บูชา จักรจันทร์เลไลนะครับ เพื่ออยาก จะนำเงินปัจจัยตรงนั้นมาสร้างโรงครัวนะครับ เพราะว่าที่วัดไม่มีโรงครัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ ถ้าชอบแนวทางของหลวงปู่ท่านนะครับเนาะ รถก็มาถมเรื่อยๆนะครับ สิบห้ารถนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ก็ร่วมขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับเนาะ ครับผม เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับเนาะจักรจันทร์เลไล อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็ย้ำนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ